ลุคชอก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับบาดเจ็บเหมือนกันลุคชอเป็นบาดเจ็บพวกกล้ามเนื้อนะเกี่ยวกับ บริเวณที่เขาผ่าตัดตอนขาหักนะครับสำหรับลุคชอนะก็ ยังไม่หายดีนะครับก็ เออ หนักหนักนะลุคชอเหมือนกันเลยลุคชอกับวารานเนี่ยคือ ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอไปตรวจไปอะไรพวกเนี้ยไอ้หนูคอบบี้ไมนูเนี่ยฤดูกาลนี้ได้โอกาสขึ้นมา ขึ้นมาเอ่อโลดแล่นในชุดใหญ่นะในทีมชุดใหญ่ของเอริกเทนฮากเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาตั้งแต่ช่วง pre-season แล้ว แล้วก็เล่นได้ดีมากนะใครที่ติดตามดู pre-season เนี่ยจะรู้ว่าไมนูเล่นได้แบบไหลลื่นมากเลยแล้วก็ คนก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูประจำวันนี้ครับ ในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมครับผมเป็นยังไงบ้าง นะใน สองสาม วันมานี้ ข่าวก็เริ่มจะดีขึ้นมาหน่อยนะสำหรับแมนยูแต่ว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งเรื่องหนึ่งเลยนะที่ ต้องบอกว่า แมนยูเนี่ย เอออาการหนักเรื่องนี้คืออาการหนักเลยนั่นก็คือนักเตะที่ทั้งบาดเจ็บแล้วก็โดนแบนจากสโมสรหรือว่าโดนพักงานนะครับก็ เออมันจัดได้ถึงสิบเอ็ดคนนะผมไปลองจัดมาดูแล้วเรียบร้อยนะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่านักเตะที่บาดเจ็บนักเตะที่ ขอพักงานอย่างแอนโทนีหรือว่าคนที่โดนเทนฮากเนี่ยสั่งแยกซ้อมอย่างจิรอนซันโชนะครับมันรวมแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งทีมแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่า โคตรโหดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปเริ่มการฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีอีหน่อยนะครับต้นซีอีคนคลั่งแมนยูครับผมทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวแมนยูแบบนี้ทุกๆวันนะครับเจอกันได้ทุกวันนะเอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเอ่อหลังจากที่ผมไปจัดทีมที่ นักเตะที่บาดเจ็บนะแมนยูจะมีนักเตะที่อยู่ใน list ที่บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้มีอยู่เก้าคนนะครับ มีเก้าคนอีกหนึ่งคนคือแอนโทนีที่ขอพักงานไปเคลียร์เรื่องคดีแล้วก็เจดอนซานโชนะครับที่โดนเอริกเทนฮากเนี่ยสั่งแยกซ้อมนะครับ เนี่ยผมจะจัดเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ คนแรกเลยคือตำแหน่งไล่ขึ้นมาจากแนวรับไปถึงกองหน้าเลยนะผู้รักษาประตูครับผมทอมฮีตันนะครับ ทอมฮีตันเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะคือที่แมนยูเก็บฮีตันไว้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เป็น backup ของอังเดโอนาน่านะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับดาวิดเดเกอาตามที่เรารู้กันนะคือเขาเขาไม่ได้ต่อสัญญากับดาวิดเดเกอาก็เลยต้องเก็บทอมฮีตันเอาไว้แต่พอเก็บทอมฮีตันเอาไว้เนี่ยปัญหาก็คือทอมฮีตันก็บาดเจ็บอีก <laughs> ก็เลยแมนยูก็เลยต้องต้องไป ไปซื้อเอาตายบาอินเดียมานะครับ ก็สุดท้ายคือฮีตันก็เจ็บไปเรียบร้อยนะ ตำแหน่งต่อมาเลยเอาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็กคนแรกก็คือราฟาเอลวารานนะครับ วารานเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บในช่วงนัดสองนัดแรกนะหลังจากเปิดฤดูกาลไปแล้ว เกมแรกเนี่ยเหมือนจะทำได้ดีเลยก็คือวารานเนี่ยยิงประตูชัยให้แมนยูเอาชนะวูฟแฮมตันไปนะครับแต่สุดท้ายก็คือ เล่นไปได้แป๊บหนึ่งนะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะทำให้ ต้องพักยาวไป คือตอนแรกเนี่ยวารานนี่มีข่าวว่าพักไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์นะแต่สุดท้ายคือก็เป็นหลักเดือนเหมือนกันสำหรับวารานนะแต่ว่า สำหรับคนนี้คือมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็นแบบ เป็นแบบ ข้อเสียของวารานอยู่แล้วเราก็รู้กันว่าวารานเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บที่บ่อยมากๆเลยนะแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็มาเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ คนต่อมาคนต่อมาก็เป็นคู่หูในแดนหลังของวารานแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นคู่กันเป็นลุคชอนะครับผมก็เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ว่าในใน list นี้ผมขอจัดลุคชอไว้เป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วกันเพราะว่ามันยังมีแบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งนะครับลุคชอนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายคู่วารานเลยนะ ลุคชอก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับบาดเจ็บเหมือนกันลุคชอเป็นบาดเจ็บพวกกล้ามเนื้อนะเกี่ยวกับ บริเวณที่เขาผ่าตัดตอนขาหักนะครับสำหรับลุคชอนะก็ ยังไม่หายดีนะครับก็ เออ หนักหนักนะลุคชอเหมือนกันเลยลุคชอกับวารานเนี่ยคือ ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอไปตรวจไปอะไรพวกเนี้ย ปรากฏว่าลุคชอเนี่ยก็เจ็บยาวเหมือนกันนู่นแหละไปปีใหม่นู่นแล้วนะถึงจะอาจจะได้เห็นลุคชอกลับมานะครับผม อ่านี่ก็ไปแล้วนะเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ผู้รักษาประตูไปแล้วเรียบร้อยคนต่อมาผมเอาแบ็คแบ็คซ้ายก่อนละกันแบ็คซ้ายก็คือเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลเหมือนกันเป็นไทริวมาเลเซียนะครับก็มีอาการเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อพวกอะไรเหมือนกันนะไทริวมาเลเซีย ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามาเลเซียนี่จะกลับมาได้ตอนไหนนะครับมาเลเซียเนี่ยตอนแรกนะแมนยูคือซื้อมาเลเซียเนี่ยมาเพื่อเป็น คนที่จะแข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายกับลุคชอนะแต่ว่าปัญหาก็คือมาเลเซียเนี่ยเล่นได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะ เล่นได้แบบเออเล่นดีนะคือช่วงแรกอะเล่นดีเหมือนจะดีเหมือนจะแย่งตำแหน่งลุคชอมาได้แล้วแต่ว่ามันทำให้ลุคชอ step up ตัวเองขึ้นมา เพื่อจะแข่ง แย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกับมาเลเซียจนสุดท้ายคือ ก็เป็นลุคชอที่แย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายไปในฤดูกาลที่แล้วส่วนมาเลเซียก็มีปัญหาเจ็บเล็กๆน้อยๆเจ็บนั่นทีเจ็บนี่ทีกลับมาลงสนามก็ฟอร์มยังไม่ดีเท่าลุคชอก็เลยต้องตกเป็นตัวสำรองของลุคชอนะครับจน เอ่อช่วงซัมเมอร์แล้วก็ต้นฤดูกาลมาเลเซียก็ยังเจ็บนะครับมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นให้แมนยูได้เลยนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าถ้าหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ย แล้วมาเลเซียต้องมีคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยอีกคนหนึ่งก็คือเซอร์จิโอเลกิลอนนะครับ ตอนนี้ปัญหาแบ็กซ้ายของแมนยูผมคิดว่าถ้ากลับมาหายเจ็บอ่ะ กลับจากอาการบาดเจ็บครบทุกคนเนี่ยนะเซอร์จิโอเลกิลอนไทเรลมาเลเซียลูกชอเนี่ย มันเป็นผลดีกับแมนยูนะจะได้แบ็กซ้ายที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะแต่ตอนนี้คือเหลือเลกิลอนคนเดียวนะครับแล้วปัญหาคือเลกิลอนเนี่ย ก็มีความเสี่ยงที่จะเจ็บง่ายเหมือนกันนะ <laughs> ดูทรงแล้วเนี่ยเออเออ อ้าวต่อไปตำแหน่งแบ็คขวาเลยตำแหน่งแบ็คขวานี่คือคนล่าสุดเลยนะครับที่มีรายงานว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ก็คืออารอนฟานบิซาก้าครับผมฟานบิซาก้าเนี่ย ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเนี่ยพักประมาณสองเดือนประมาณสองเดือนนะมีการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับ เป็นอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงคือได้รับบาดเจ็บเนี่ยในเกมที่แพ้ไบรตันเลยนะแล้วเกมนั้นคือลงเป็นตัวสำรองด้วยคือเกมที่ไบที่เจอกับไบรตันแล้วแมนยูแพ้ สามหนึ่งเนี่ยฟานบิซาก้ามีข่าวว่ามีอาการป่วยก่อนเกม มีอาการป่วยก่อน พอหลังจากป่วยเนี่ยก็เลย เลยได้เป็นสำรองของดาโลนะคือวันนั้นผมก็สงสัยเหมือนกันวันที่ อ่าวันบิซาก้าไม่ได้ลงเล่นเจอไบรตันนะแต่สุดท้ายคือได้ได้มารู้ตอนหลังนะจากข่าวเนี่ยว่าเขาป่วยก่อนเกมนะครับพอพอลงไปเป็นสำรองเนี่ยดันปัญหามาเจ็บอีกคราวเนี้ยโอ้โห คนอะไรมันจะซวยขนาดนี้ ก็ ก็เจ็บอีกแล้วสุดท้ายคือพักประมาณสองเดือนสำหรับอารอนฟานบิซาก้านะครับอ่า แนวรับเสร็จเรียบร้อยนะผู้รักษาประตูแล้วก็แผง back four นะครับต่อไปเราไปดูที่กองกลางตัวรับนะมีสองคนกองกลางตัวรับเนี่ยคนแรกเลยที่เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลเหมือนกันก็คือคอบบี้ไมนูนะครับไอ้หนูคอบบี้ไมนูเนี่ยฤดูกาลนี้ได้โอกาสขึ้นมา ขึ้นมาเอ่อโลดแล่นในชุดใหญ่นะในทีมชุดใหญ่ของเอริกเทนฮากเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาตั้งแต่ช่วง pre-season แล้ว แล้วก็เล่นได้ดีมากนะใครที่ติดตามดู pre-season เนี่ยจะรู้ว่าไมนูเล่นได้แบบไหลลื่นมากเลยแล้วก็ คนก็คาดหวังว่าให้ไมนูเนี่ยเป็นเป็นเพชรเม็ดงามฤดูกาลนี้ต่อจากฤดูกาลที่แล้วที่เราได้กานาโชขึ้นมาถูกไหม แต่ฤดูกาลนี้คนก็หวังว่าไมนูนะจะขึ้นมาเป็นเพชรเม็ดงามอีกคนหนึ่ง แต่ปัญหาก็มาเกิดขึ้นในช่วง เกมท้ายๆของ pre-season นะเป็นเกมที่ แมนยูเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเกมนั้นคือไมนูลงเป็นตัวจริงนะที่สหรัฐอเมริกาแต่เล่นไปได้แค่ไม่กี่นาทีอ่ะคือสัมผัสแรกเลยไมนูก็โดน โดน โรดิโก้นะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอาจจะจำผิดก็ได้แต่ผมจำได้ว่าเป็นกองหน้าของเรอัลมาดริดนะน่าจะเป็นโรดิโก้ ล้มใส่ข้อเท้านะแล้วก็ทำให้บาดเจ็บนะครับคอบบี้ไมนูแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันข่าวช่วงแรกเหมือนบอกว่าจะเจ็บไม่เยอะพักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วก็ ลงเล่นได้ในช่วง นัดแรกของพรีเมียร์ลีกแต่ปัญหาคือตอนนี้นัดที่ห้าแล้วนะจบนัดที่ห้าแล้วคอบบี้ไมนูยังไม่หายเจ็บเลยนะครับผมก็ต้องดูต่อไปนะว่าจะยังไงต่อสำหรับคอบบี้ไมนูกลับมาแล้วจะอาการเป็นแบบไหนจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับจะเรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับคนต่อมาก็ตำแหน่งกองกลางตัวรับเหมือนกันนะก็คือโซฟิยานอัมราบัตครับอัมราบัตเนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยู deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์เลยนะครับสำหรับโซฟิยานอัมราบัตแต่ว่าย้ายมาในสัญญายืมตัวก่อนนะครับถ้าฟอร์มดีแมนยูก็จะมี option ซื้อขาดอีกทีหนึ่งอัมราบัตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ย้ายมาพร้อมอาการบาดเจ็บนะครับเป็นอาการบาดเจ็บที่ที่หลังนะ เป็นส่วนหลังของอัมราบัต มีข่าวว่า ประมาณว่าหายเจ็บแล้ว แล้วก็มีชื่อไปเล่นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับตอนนั้นผมก็งงเหมือนกันไหนบอกว่าอัมราบัตเจ็บวะพอไปเล่นทีมชาติ ทีมโค้ชทีมชาติก็ออกมาว่าสามารถเล่นได้แต่พอซ้อมไปได้วันสองวันเนี่ยอัมราบัตก็เจ็บกลับมาอีกนะครับจนต้องถอนตัวจากทีมชาติ แล้วก็กลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีข่าวว่าเจอกับไบรตันจะสามารถลงเจอกับไบรตันได้แต่สุดท้ายก็ไม่มีชื่อนะครับเพราะยังบาดเจ็บอยู่ก็ต้องรอรุ้นกันว่าจะกลับมามีชื่อนัดไหนนะสำหรับโซฟิยานอัมราบัตนะครับก็ นี่นะ ซื้อมาเจ็บ <laughs> อ่ากองกลางตัวรับไปแล้วต่อไปไปเป็นแนวรุกอีกสี่คนเอาเป็นกองกลางตัวรุกก่อนนะครับกองกลางตัวรุกเนี่ยเราไปที่เมสันเมาส์เลยนะครับเมสันเมาส์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แมนยูใช้เงินนะจำนวนมากเลยซื้อมาจากเชลซีเหมือนกันนะเพื่อหวังว่าเมสันเมาส์เนี่ยจะมาเติมเต็มเอ่อยังไงอะเติมเต็มกองกลางให้แมนยูมีพลังงานมากขึ้นเนี่ยแต่ว่า เมสันเมาส์ก็เล่นได้ไปไปถึงเอ่อนัดสองนัดแรกเจอเจอสเปอร์เปล่าจบสเปอร์ก็เจ็บใช่ไหมเจ็บที่ hamstring นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้แบบโชว์ผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะเออแล้วก็มาเจ็บ hamstring นะครับก็ต้องพักไป นะครับคือ <laughs> จะว่ายังไงอ่ะผมก็สงสารเขาอยู่นะ ตอนอยู่เชลซีก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะฤดูกาลสุดท้ายที่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่แมนยู พอย้ายมาอยู่แมนยูนั้นเจ็บอีกจะได้แบบมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแมนยูก็ ยังไม่ได้แบบปรับตัวกับทีมเลยนะสำหรับเมสันเมาส์สู้ต่อไปนะผมเป็นกำลังใจให้เมสันเมาส์นะผมมองว่าเขาอาจจะมี เออมีส่วนอะไร ที่มันเข้ากับแมนยูได้นะเราต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับเมสันเมาส์ ต่อไปไปที่สามแนวรุกคราวนี้สามแนวรุกผมจะไปที่ฝั่งซ้ายก่อนผมจัดให้เป็นอามัดดิยาโร่นะครับ อามัดดิยาโร่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าตั้งแต่ช่วง pre-season เหมือนกันนะครับ เดียโลเนี่ย คือถ้าเขาไม่บาดเจ็บนะในช่วง pre-season เขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะต้องโดนปล่อยยืมตัวไปให้ทีมในพรีเมียร์ลีกลองใช้งานดู เพราะว่าเดียโลมีประสบการณ์ในการยืมตัวไปลีกล่างของอังกฤษแล้วฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็โชว์ผลงานได้ดีมากเลยนะ แล้วก็มีข่าวว่าเทนฮากเนี่ยอยากจะให้เดียโลลองปล่อยตัวไปที่ทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกบ้างลองเล่นถ้าเล่นได้ก็อาจจะกลับมาเป็นแบบกำลังหลักให้กับทีมแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเดียโลเจ็บแล้วก็ไม่สามารถย้ายทีมไปไหนได้เลย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กลับมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะมีโอกาสไหมแต่ถ้าดูอย่างนี้นะ ถ้าดูอย่างนี้คือทางแอนโทนีมีปัญหาเจดอนซันโชก็มีปัญหาเนี่ยเดียโลอาจจะได้กลับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวานะครับแล้วก็เบียดแย่งตำแหน่งกับเปเยตีนะถ้าหายเจ็บแล้วนะสำหรับอามัดเดียโลนะครับผมโอเคเหลือสองคนสุดท้ายเหลือสองคนสุดท้ายเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วสองคนนี้ไม่ได้เจ็บนะครับแต่ว่า เป็นสองคนที่มีปัญหา <laughs> ตอนนี้ คนแรกก่อนเลยนะผมไปที่แอนโทนีก็คือกองหน้าฝั่งขวานะครับแอนโทนีเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับแอนโทนีมาเยอะนะครับแอนโทนีมีปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องทางกฎหมายนะที่มีผู้หญิงไปแจ้งความนะครับว่าเขาทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามจะข่มขืนซึ่งเป็นแฟนเก่าของแอนโทนีนั่นเองแล้วก็ สุดท้ายแอนโทนีก็ ทนแรงกดดันไม่ไหวผมผมจะใช้คำว่าทนแรงกดดันไม่ไหวจนต้องขอพักงานเพื่อที่จะไปสะสางปัญหาเนี่ยให้มันจบโดยเร็วที่สุดจะได้กลับมาโฟกัสกับฟุตบอลมากขึ้นก็เป็นกำลังใจให้แอนโทนีนะถ้าไม่ผิดจริงๆก็น่าสงสารแอนโทนีนะครับ คือล่าสุดเลยนะมันมีผู้หญิงรายรายที่สามแล้วนะ มาให้ข่าวเรื่องแอนโทนีนะครับก็ เราก็จะติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะแต่ยังไม่วิจารณ์อะไรเยอะสำหรับแอนโทนีนะครับ คนสุดท้ายต่อมา คนสุดท้ายเจดอนซันโชครับคนนี้คือ ต้องบอกว่าอนาคตนี่ลิบหลี่ที่สุดแล้วใน list สิบเอ็ดคนนี้นะสิบเอ็ดคนที่พูดมาเนี่ยเจดอนซันโชเนี่ยอนาคตกับแมนยูเริ่มจะลิบหลี่แล้วถ้ายังเป็นเอริกเทนฮากอยู่ตอนนี้นะ แต่ถ้าเอริกเทนฮากโดนปลดในอนาคตอันนี้เราไม่รู้นะไม่รู้ เจดอนซันโชจะมี อ่าจะมีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะครับ สำหรับเจดอนซันโชเนี่ยมีปัญหากับเอริกเทนฮากหลังจากเกมที่แมนยูเนี่ย เจอกับอาร์เซนอลแล้วบุกไปแพ้อาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งตอนนั้นคือเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับซันโชนะว่าซันโชไม่พร้อมลงสนามไม่พร้อมมาอยู่ในทีมเพราะว่ายังซ้อมไม่ถึงมาตรฐานแล้วก็ซันโชก็ได้ตอบกลับทันทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เทนฮากโกหกขึ้นมานะซันโชเขาบอกว่าเขา ในการซ้อมของเขาเนี่ยเขามีประสิทธิภาพเขาคิดว่าส่วนตัวของเขาซ้อมได้ดีซ้อมได้ดีมากๆและสมควรที่จะอยู่ในตัวจริงแต่ถึงยังไงซันโชเขาก็พร้อมที่จะสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแม้ว่าจะไม่ได้โดนเทนฮากเลือกนะครับ แล้วคราวนี้มันก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะต่างฝ่ายต่างก็โต้ตอบกันไป สุดท้ายคือมีการเคลียร์กันนะเบื้องหลังนะอันนี้คือ ข่าววงในเขาบอกว่าเบื้องหลังทั้งเจดอนซันโชเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มาเคลียร์กันแล้วแต่ว่าเคลียร์กันไม่จบสุดท้ายคือเจดอนซันโชเนี่ยไม่ยอมขอโทษเอริกเทนฮากนะที่ผมไปอ่านดูเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ยอมขอโทษออกสื่อประมาณนี้นะไม่ยอมขอโทษเทนฮากออกสื่อแล้วก็เทนฮากก็ก็คุยกับสโมสรว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ซันโชก็คงต้องไม่มีชื่ออยู่ในทีมแล้วก็ต้องแยกซ้อมไปเลยนะครับตอนนี้ก็ยังแยกซ้อมอยู่ นะเป็นการทำโทษเจดอนซันโชนะครับแล้วอนาคตเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะก็จะประมาณนี้สิบเอ็ดคนเป็นยังไงบ้าง สิบเอ็ด คนที่ ไม่มีรายชื่อนะครับตอนนี้ไม่มีรายชื่อแน่นอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งบาดเจ็บแล้วก็ทั้งมีปัญหากับทีมแล้วก็ปัญหาส่วนตัวนะครับผม ผมก็คิดว่าปัญหาเยอะจริงๆคือเทนฮากเนี่ย บางครั้งน่าสงสารนะในฤดูกาลนี้คือเป็นปีที่สองเองแต่ต้องมาเจอปัญหาอะไรบ้างก็ไม่รู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูเป็นทีมที่มีปัญหามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่า ตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันออกเนี่ยผมมองว่า เออปีนี้นะปัญหาเยอะพอๆกับปีที่โอเล่กุนนาร์โซชาโดนปลดนะหรืออาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะถ้าเทนฮากผ่านไปได้เนี่ย มันจะเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยที่จะให้เทนฮากเนี่ยเดินต่อกับสโมสรไปได้นะครับก็ขอให้ผ่านไปได้นะสำหรับเอริกเทนฮากนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับ สิบเอ็ด ตัวที่ไม่สามารถลงสนามได้ของแมนยูในคลิปนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะเกี่ยวกับคนไหนคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้เลยครับแล้วก็ฝากหน่อยใครที่ชอบคลิปนี้นะทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณผู้ชมกดไลค์นี่แหละ มันจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ฝากด้วยส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว